สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเลขมงคลสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำ ครึ่งปักแรกนะคะของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบเจ็ด กันยามาดูกันนะคะว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงปักแรกตั้งแต่เดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม จะมีโชคลาภหรือไม่ แล้วถ้ามีโชคลาภจะมีโชคลาภเกี่ยวกับด้านใดบ้าง และเลขมงคลของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ จะมีเลขใดนะคะ มาดามขออนุญาตชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีโชคลาภหรือไม่ และตัวเลขนำโชคคือเลขอะไร ไพ่ใบแรกได้ โอ้ยได้ไพ่ดีนะ เขาบอกว่าไพ่เจ้าเสน่ห์ อืม ไพ่เจ้าเสน่ห์ใบนี้หมายถึงว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงของ ปักแรกเนี่ย คุณเจ้าเสน่ห์นะ ทีนี้เสน่ห์ที่ว่าเนี่ยจะบริหารกับ เพศตรงข้าม หรือจะบริหารกับเจ้านายหัวหน้างาน หรือคนที่ผลักดันส่งเสริมสนับสนุนคุณก็ใช้ได้ เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ จะมีคนช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนโดยเสน่หานะคะ มาจากการที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณ ทีนี้ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบเขาบอกว่า โชคลาภของคุณมาเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ การงานที่ใช้ไหวพริบปฏิภาณของตัวคุณ การงานค่อนข้างโดดเด่นและโดดเด่นเหนือผู้อื่นด้วย บวกกับความที่เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน มีคนผลักดันส่งเสริมสนับสนุนเราจากสนับสนุนโดยเสน่หาด้วย เพราะฉะนั้นการงานของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ค่อนข้างโดดเด่น โดดเด่นมากกว่าโชคลาภนะคะ และก็โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วย ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สามไม้เท้า อืม สามไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่างานที่จะต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางงานที่ใช้คำพูดคำจาต่างๆ จะค่อนข้างโดดเด่นเหนือผู้อื่น แล้วชีวิตของคุณกำลังจะพบเจอกับสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะมีเกณฑ์มีโชคลาภจากทะเบียนรถ หรือจากการเดินทางต่างๆ บางทีอาจจะไม่ใช่ทะเบียนรถของตัวคุณ แต่อาจจะระหว่างการเดินทางเราอาจจะไปพบเจอเห็นอุบัติเหตุ เราเห็นทะเบียนรถเข้ามา หรือทะเบียนรถคันที่เรานั่ง เราอาจจะลงมาแล้วเรามาดู โอ้ มาดามเคยไปพม่านะ และทะเบียนรถคันที่มาดามนั่งอ่ะที่ไปพม่า ที่นั่งอยู่ที่พม่า มันออกติดกันสามงวดเลย สลับไปตัวหน้ามั่ง สามตัวหน้ามั่ง สามตัวท้ายมั่ง หรือสองตัวตรงกลางมั่ง อะไรเงี้ย สลับออกออกติดกันอยู่สามงวด จริงๆ บางทีเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทาง แล้วดูทะเบียนรถคันที่เราเดินทางด้วย ทะเบียนรถอาจจะให้โชคคุณนะคะ ทีนี้มาดู ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Judgment Judgment เขาบอกว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ต้องบอกแบบนี้ ดังนั้นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ ใครที่มีบุญเก่าสะสมมาเยอะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภ จะก้อนใหญ่หรือก้อนเล็กเนี่ยขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน แต่ใครที่ทำกรรมมานะคะ หรือยังมีกรรมเก่าอยู่ มันเป็นช่วงที่อาจจะเรียกว่าเป็นทุกขลาภก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีโชคลาภหรือคุณมีเรื่องที่จะได้เงินก้อนโตอะไรเข้ามา ก็อาจที่จะต้องมีเรื่องเสียเงินออกไปได้ด้วยเช่นกัน เหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรนะ ในช่วงของ ปักแรกนะคะ ก็คือ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม แต่ในช่วงของ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม นั่นหมายถึงว่าถ้าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์บางคนที่ทำอะไรด้วยความดีคงเส้นคงวาดีมาตลอด ไม่มีอะไรเสื่อมเสีย คุณมีเกณฑ์ของการมีชื่อเสียงจากการทำงานได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากเซนส์จากลางสังหรณ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกให้คุณรู้นะคะ มาดูตัวเลขนำโชคสำหรับตัวเลขมงคลไม่ใช่เลขนำโชค ตัวเลขมงคลสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ ใบแรกได้ห้าสาม ใบที่สอง ได้สี่สอง ใบสุดท้ายได้เก้าหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่า <coughs> เลขมงคลเหล่านี้จะไปเสริมด้านไหนให้กับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์บ้าง ห้าสามสี่สองเก้าหนึ่ง ซึ่งเป็นเลขดีมากเลยนะสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ให้คุณเขียนใส่กระดาษกาวไว้ก็ได้ แล้วก็เขียนห้าสามเว้นหน่อยสี่สองแล้วก็เว้นหน่อยเก้าหนึ่งแล้วก็แปะไว้ที่โต๊ะทำงาน จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไร เสริมเกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณในด้านหน้าที่การงาน แต่เพียงแต่ว่าอาจจะส่งเสริมสนับสนุนคุณแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ได้สม่ำเสมอ เสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไร เสริมเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอน เสริมเกี่ยวกับเรื่องถ้าใครทำเป็นครูบาอาจารย์ก็เสริมเรื่องการเรียนการสอน ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันส่งเสริม สนับสนุนคุณ ให้เติบโตขยับขยายได้มากยิ่งขึ้น อาจจะสอนอยู่ประจำอยู่ที่โรงเรียนแล้วอาจจะมาเปิดสอน เอ่อ อาจจะมีการสอน sideline ด้วยการสอนเป็นติวเตอร์ในช่วงนอกเวลาเรียนเพิ่มเติม โดยที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เป็น backup ให้กับเราก็ได้ เพราะบางโรงเรียนเขาไม่ให้ครูมาเป็นติวเตอร์ข้างนอกนะ บางทีบางคนมี backup ที่ดีก็สามารถเป็นได้นะคะ หรือบางคนอาจจะสอนวิชาอื่นๆใดๆก็ได้ บางคนอาจจะสอนเกี่ยวกับเอ่อ วิชาเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธา อย่างเช่น อย่างมาดาม ถ้าความเชื่อความศรัทธาก็คือการสอนเกี่ยวกับการเป็นนักพยากรณ์ ความสอนเกี่ยวกับศาสตร์โบราณ อย่างเช่น การทำพิธีกรรมต่างๆ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เสริมเกี่ยวกับด้านนี้ เพราะฉะนั้นเขียนเลขเหล่านี้ไปจะทำให้เรามีลูกศิษย์ลูกหาที่ติดใจเรา ชอบผลงานของเรา ชอบการสอนของเรา แล้วไม่ไปจากเราง่ายๆ รักเรา เอ่อเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่เสริมให้เรามีอำนาจวาสนาบารมีมากยิ่งขึ้นด้วย บางคนอาจจะสอนออนไลน์ก็ได้ บางคนอาจจะสอนแบบเจอตัวเลยก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะสอนออนไลน์หรือสอนสอนแบบเจอตัว เรียกว่าถ้าคุณมีเลขนี้แล้วจะเสริมจะผลักดันให้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์ ใครที่กำลังที่จะคิดไปเรียนต่อนะคะ วัยรุ่นวัยเรียนกะจะไปศึกษาต่อต่างประเทศ ก็บอกได้เลยมีเลขเหล่านี้จะทำให้คุณวีซ่าผ่านได้ง่ายนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ สอบชิงทุนได้ผ่าน หรือบางคนอาจจะมีทุนของตัวเองอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องชิงทุน ก็วีซ่าผ่านง่าย หรือบางคนอาจที่จะไปสอบชิงทุน คุณก็จะสอบชิงทุนได้ผ่านนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือสำหรับใครที่ทำงานนะคะ คนที่ทำงานก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ ก็จะทำให้มีคนเชื่อถือคุณมากยิ่งขึ้น คำพูดคำจาดูน่าเชื่อถือดูมีหลักการ สินค้าที่คุณนำเสนอคุณก็จะมีคนสนใจเยอะ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจต่างๆ เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกติดต่อกับชาวต่างชาติต่างๆ ก็บอกได้เลยว่าคำพูดคำจาของคุณมีหลักการทำให้การตกลงติดต่อเจรจาสื่อสารอนุมัติง่าย ตกลงง่ายนะคะ เอ่ออาจจะทำให้การพูดการจาของคุณเนี่ย ลูกค้าหรือคนที่คุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณไปติดต่อด้วย เขาจะมีความรู้สึกว่าคุณพูดจาดูอ่อนน้อมถ่อมตนดูน่ารักนะคะ <coughs> ส่วนสำหรับใครที่เอ่อทำงานทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจสีเทาๆหรือสีดำๆในที่เนี้ยถ้ามีไพ่ใบนี้ไม่ได้ไปส่งเสริมเรื่องธุรกิจสีเทาๆสีดำๆแต่จะไปส่งเสริมเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับว่าคุณอาจจะมีลูกค้าเพิ่มมีลูกค้าชาวต่างชาติบางคนอาจจะทำถ้าธุรกิจสีเทาๆดำๆในนี้ไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นในเรื่องเทาเอ่อเทาๆยังพอได้นะเพราะเทาๆบางทีอาจจะเป็นพวกผับพวกบาร์พวกคาเฟ่ต่างๆโอเคได้เกี่ยวกับงานกลางคืนแต่ถ้าเป็นดำๆเลยเลขสามหมายเลขนี้ไม่ได้เสริมให้คุณนะคะไม่ได้เสริมให้สำหรับคนที่ทำธุรกิจสีดำๆแต่ถ้าเป็นเทาๆเกี่ยวกับการทำผับทำบาร์ต่างๆคุณจะเจอลูกค้าชาวต่างชาติเยอะคุณจะเจอลูกค้าที่เอ่อดูดูดีมีฐานะแล้วก็ไม่ใช่เป็นลูกค้ากุ้ยๆหรือนักเลงที่จะเข้ามาตีกันมาทะเลาะกันไม่มีนะคะถ้าเราพกเลขเหล่านี้ไว้ลูกค้าที่แบบดูมันจะเฮี้ยวๆห้าวๆจะเข้ามาตีกันมันกลับกลายเป็นว่าพูดคุยกันได้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้นะคะใครที่ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ อย่างบางคนเนี่ยทำงานกลางคืน ต้องพูดคุยกับชาวต่างชาติ ต้องมีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ มีเลขเหล่านี้ต้องบอกได้เลยว่าบางทีลูกค้าต่างชาติอ่ะจะเลี้ยงดูคุณนะคะ จะเลขเลขเหล่านี้จะเสริมทำให้ลูกค้าต่างชาติอาจจะเลี้ยงดูคุณก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจที่จะต้องทำอะไรที่ติดต่อกับชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติก็อาจจะมีความรู้สึกว่าคำพูดคำจาของคุณน่าเชื่อถือ บางทีอาจจะอยากมาลงทุนร่วมหุ้นร่วมกับคุณด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเลขมงคลที่คุณจะเขียนติดที่โต๊ะทำงาน เขียนติดที่หลังเคสโทรศัพท์ แค่เพียง สิบห้า วัน เดี๋ยวมันก็ต้องลอกทิ้ง มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ดังนั้นก็เขียนแบบชนิดที่เปลี่ยนได้ง่ายๆนะคะ หรือใครจะเอาเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชค สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน บางทีดวงเราสมพงษ์กัน ดวงเราสัมพันธ์กัน การให้ตัวเลขไปมันอาจจะไปต้องโฉลกกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เลขเด่นนะคะ คือเลขเจ็ดกับเลขห้า เลขรองคือเลขสาม สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เลขที่ต้องระวังอาจจะมาแบบสายฟ้าแลบหรือมามืดเลยก็ได้ ก็คือเลขหกกับเลขสอง แต่ทีนี้หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน ก็เลยอาจจะมีเลขหก เลขสอง เลขเก้าก็ได้นะคะ ที่จะมาแบบสายสายฟ้าแลบหรือมาจากมาแบบม้ามืดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครถูกใจเลขไหนก็สุดแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะ มาดามไม่ได้เรียกว่าให้หวยนะ แต่มาดามมาให้เลขมงคลเพื่อมาปรับฮวงจุ้ยในการทำงานของชาวราศี เอ่อ ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซี ไพ่โคโคโลโนะ ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียน มาจองคิวเรียนกันได้ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาสนใจอยากจะดูดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวหรือว่า เอ่อ อยากรู้ว่าในช่วงนี้ดวงจะเป็นอย่างไร ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูและมาจองคิวดูดวงกันได้ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ